ครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ที่ จังหวัด จังหวัดเนี่ย หนองหนองบัวลำพูครับ ไปไปไปแปลง นี่ครับเป็นหัวลากครับนิสสันยูดีครับผม นิสสันยูดีครับเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เอาแบบ standard เดิมๆ นะครับ นิสสันยูดี หัวลากครับ เอาแบบเทอร์โบเอาแบบเดิมๆเสียงเงียบครับไม่เอาเสียงฟู่ รถวิ่งไล่อ้อย นี่ครับแปลงตัวนี้แปลงใหม่ครับผมใส่ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบครับ ก็แปลงอยู่ในสภาพเดิมครับผมไม่เลอะไม่เละรถครับ นี่ครับ ครับจับหน้าแปลนให้เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือเกียร์แยกครับ เกียร์แยก แล้วก็จับหน้าแปลนให้เรียบร้อยครับผมใส่กับเมนเดิมตัวเนี้ยอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม นี่ครับสามร้อยยี่ครับนิสสันยูดีครับผม เอาเดิมเข้าไว้ครับเพราะว่ารถ วิ่งทางยาวมาจากใต้ครับผมรถใต้รถใต้ นี่ครับ รถมาจากใต้ แปลงอยู่สภาพเดิมๆครับผม นี่นิสสันยูดี ตอนนี้หนาว ใช้เวลานานไม่ได้ต้องรีบรีบทำครับเอาเอาไฟไว้เอาเนี่ยไป เสร็จเรียบร้อยครับผมเบิ้งเบิ้งเบิ้งหัวซึมยังมุดเบิ้งข้างล่างข้างเทิงยัง เช็คดีแล้วมันว่าอย่าให้มีปัญหารถอยู่ไกลกัน นี่ครับ รถรถรถมาจากไกลครับผม ดูเว้ ดูเว้ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วเป็นไง
ดีมากครับพุ่งเลยครับ
อย่าเหยียบพุ่งเลยฮะ
ใช่ใช่
ขึ้นขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็ว
นี่ครับนี่ครับที่มาจากใต้ครับผมมาจากสตูล
ตูนครับการ์ตูนครับ
สตูลใช่ไหม
ครับครับ
เอ่อมาจากสตูลครับผม อืมมาจากสตูล มามากี่พ่วง
มาแปดแปดพ่วงทำทำหนึ่งพ่วง
แปดพ่วง แปดพ่วง
ทดลองก่อน
มาทำทำหนึ่งพ่วงทดลองก่อน นี่ครับมาจากสตูลครับผมมาวิ่งอ้อยที่อ่า
อุดรครับ
อุดรไอ้นี่จังหวัดหนองบัวลำพู
ตรงนี้เป็นอุดรอยู่
โอ้เขตอุดร
ใช่แล้วก็รอยต่อหนองบัวลำพูที่สามแยกตรงนั้นน่ะ
อืม อ๋อที่สามแยก
ใช่ใช่สามแยกสุวรรณคูหาน่ะ
โอเค ครับผมนี่ครับมาจากสตูลครับผม
ครับครับ
อ่า หัวลากครับยูสัน Nissan ยูดีเครื่องสามร้อยยี่โอเคครับผม ก็เรียบร้อยครับ มาแปดพ่วงทดสอบพ่วงหนึ่งก่อน เดี๋ยวอีกหลายๆพ่วงตามมาครับผม มาจากสตูลครับก็โอเคครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ขอบพระคุณลูกค้าใจดีที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาอ่วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมขออนุญาตไปลองรถกันครับ